สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีแนวมานำเหนอ สั่งอะไหล่มาผิดนะครับพี่น้อง นี่ ปั๊มคลัตช์บนล่างของปาเจโร่นะครับ นี่แหละ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ ของใหม่ๆ เลยพี่น้อง ยกชุดเลยนะครับ นี่นะครับ ซื้อมาบ่ได้ใช้ เพราะซื้อมาผิดนะครับ ชุดนี้ขายเท่าไหร่ดีวะ เพราะว่าผมก็ลืมราคาที่ซื้อมานะครับ อันนี้ปั๊มบน อันนี้ปั๊มล่างครับ นี่ใหม่ๆ อยู่เลยนะครับพี่น้อง บ่ผ่านการแกะกล่องเทื่อนะครับ ชุดนี้เอาจัก 1,000 บาทไป ลืมราคานะครับ รวมส่งไปเลย ครับ ผู้ใดสนใจทักมาเด้อ